ตอนนี้กำลังจะไปไหนครับ
ฉีดวัคซีน
ไปฉีดวัคซีน กันที่โรงพยาบาลสมุทรปราการครับ แอสตราเข็มที่สองครับ
ถ่ายข้างหน้าด้วย
นี่เราอยู่ที่ถนนสายลวด ตอนนี้วงเวียน ท้ายบ้านสมุทรปราการข้างหน้า การจราจรหนาแน่นครับวันนี้ เช้าวันเสาร์ที่สองตุลาคมครับ มีตุ๊กๆไว้บริการ <laughs> ข้างหลังบรรยากาศ ถนน ถนนสายลวด ตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียน บริเวณวงเวียน สมุทรปราการวงเวียนท้ายบ้าน
คนละยี่ห้าบาท
ครับนี่วงเวียน อ่าเดี๋ยวสายกันแล้วครับมาเลย
เราก็จอดรถไว้ที่โลตัส
โอ้ยผมผมยุ่งเลย <laughs> เมื่อเช้าฝนตกเดี๋ยวกับฟ้าถล่ม แต่ตอนนี้คือแดดออกเกี่ยวกับทะเลทราย พาคุณหนูนานั่งตุ๊กๆชมเมืองครับ
อากาศดี
อากาศดีครับเย็นสบายอยู่ตอนนี้อยู่ในร่มนะเย็น เดี๋ยวสักพักเอาแดดออกเต็มแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ถนนท้ายบ้าน การจราจรหนาแน่นครับบอกเลย คนที่จะเอารถส่วนตัวมาวางแผนการเดินทางดีๆนะครับ ที่จอด ในโรงพยาบาล
ไม่น่าจะ
ไม่มีไม่น่าจะพอ เต็มแน่นอน วันธรรมดายังเต็มเลยครับเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูดถึงมาฉีดวัคซีนกันด้วย นี่ครับเต็มทั้งสองฝั่งดูครับ มันก็เต็ม เต็มหมด เต็มหมดครับวันนี้หน้าหน้าโรงพยาบาลโอ้มีกล้วยปิ้งกล้วยย่าง หอมเลยครับหอม บรรยากาศ
ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่ได้มานานแล้วครับ ครับโรงพยาบาลสมุทรปราการตรวจโควิด คลินิกไข้หวัด
ว่า จับตังค์ให้เขา
ครับ อ่า ลงละ ถึงละ โอเค
ไปค่ะ
สวัสดีครับ